สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานมีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขดังจากปฏิทินวัดเขาช่องลมลุ้นรวย 16 ตุลาคม 68 เหลืออีกหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ก็จะถึงวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงจะมีเลขในใจกันบ้างแล้ว แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทาง วันนี้เราก็มีเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขเด็ดจากปฏิทินวัดเขาช่องลม ซึ่งให้โชคกับบรรดาคอหวยมาแล้วหลายต่อหลายงวด ซึ่งในงวดนี้ปฏิทินวัดเขาช่องลม ให้เลขเด็ดมองเห็นเป็นเลข 8 6 3 1 หากคอหวยท่านใดชื่นชอบแนวทางจากปฏิทินคำชะโนดนี้นะคะ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้ ซึ่งเลขนี้เพื่อนๆมองเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์เป็นเศรษฐีกันทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ